ไม่ขึ้นเลยอ่ะ
เพราะอะไรอ่ะ เปิดไปแล้ว ตัดได้เลยพี่เปิดแล้ว
เนี่ย
ไม่รู้ทำไมเหมือนกัน
ตอนนี้เปียกหมด ไม่ขึ้นเลยอ่ะ มาแล้ว สวัสดีค่ะ อุ๊ยน้องแอปเปิลอีกแล้ว มากันอีกแล้ว
พี่ดูงานเธอฉันปวดหัวมาก
อีกแล้ว สวยมาก มาแม่ ผ่าหน้านะ น้องแอปเปิลค่ะลูกค้า สามเก้าศูนย์ศูนย์จ้ะ
ซี จี เอ
ซี ดี จี พัด
ไม่ใช่
พัดไหม ซี ดี จีธรรมดา
ซีจี เอช ค่ะตอนนี้
ซี จี เอช
หนูไม่เคยเปิด
ใช่หนูไม่เคยเปิด แม่
ตัวนี้เป็นรุ่นหนาจ้ะ
แม่
โอ้โห
มาแล้ว มาแล้วกับน้องแอปเปิลค่ะ
ทำยังไงดีวะ
ตัวนี้หนูยังไม่เคยเปิดเหมือนกันนะคะ ลูกค้ามาแล้วนะ
จูอยู่มาจะตีจะปีแล้วยังไม่เคยเปิด เอา ซี จี เอช จ้า
เอาไปต่อให้มันเป็นแบบปกติที่สุดด้วยนะ
ไปประกอบร่าง ตัวนี้เป็นผ่าหน้าแต่เป็นรุ่นแบบ
น่ารัก
หนานะคะลูกค้า
น่ารักน่ารักมาก
เพราะว่าเราได้ข่าวข่าวๆมาว่าปีนี้จะหนาวมาก
ว้าว เชื่อได้ปะ
ๆได้ อันนี้คือไม่ใช่ตัว
สวัสดีค่ะ สวัสดีลูกค้าทุกท่านนะคะ มาต่อกันที่ผ่าหน้าลูกค้าตัวนี้ชื่อว่าซีจี
ซี จีเอช ค่ะ
เอชค่ะลูกค้า
น่ารักมาก
กับพารา สามเก้าศูนย์ศูนย์ ลูกรีวิวเหลือเพียง สามเจ็ดศูนย์ศูนย์ ใครรับสามารถแจ้งได้เลยเดี๋ยว
ลูกสมุนไปไหนวะ
ไปดูสินค้ากันนะคะว่ายังไงนะจ๊ะ เป็นอย่างไรบ้าง มาชมกันไปพร้อมๆกัน
ตัวนี้เป็นผ่าหน้าลูกค้าน่ารักมาก
หนูก็ยังไม่เคยเปิดเหมือนกัน
สามพันเที่ยว
สามเกี้ยวสวนสวน
ลูกค้าซื้อเยอะลดเยอะนะ ลูกค้าซื้อสองลดอีกสามร้อยเหมือนเดิม ทุกรายการ
สามเที่ยวสามเที่ยว
นี่ อันนี้หนาหน่อยนะแม่สวยมาก
น่ารักมาก
น่ารักกรุบกรุบอ่ะ พี่ของหนูก็น่ารักนะ
น่ารักของหนูเป็นเขาเรียกว่างานเปีย
ดูดิ
งานแบบว่าเกลียวใช่
เฮ้ยอย่างเงี้ยแพง แบบเนี้ยแพง เขาจะไปขายเป็นงานหัวกันนะลูกค้าหนู อันนี้คือ
น่ารักมาก
เวลาไปดูเขาเฉยๆนะ ถึงรู้ว่าแบบถ้าเป็นงานเปียจะแพง
เขาคนใส่เท่าไหร่ เธอใส่หูดิ นิกกี้
กระดุมสวย
นี่เลย
ยังไงไหนเล่า
นี่แหละกระดุมที่จริงใจ
เพราะว่า
ดูดิ
กระดุมหรือลูกกลอนใหญ่มาก
โคตรเลย
อันนี้ไม่แน่ใจว่า
โคตรกระดุมเลย
เป็นกระดุมหรือกรประตูนะคะลูกค้า
โอ้ลูกค้าใหญ่บึ้ม
ดูดิ
ลูกกระดุมก็คุ้มแล้ว
เธอน่ารักมาก พี่เห็นกระดุมหนูเปล่า
ล็อกกระดุมไปขายแล้วกัน
พี่เห็นกระดุมหนูไหม
แล้วหนูใส่หมวกแล้วหนูใส่ฮูดไม่ได้ลูก
เหมือนที่รองแก้วกาแฟ
ใช่
เออใช่ ก็ช่างจินตนาการเนาะ
เออจริง ดูดิลูกค้า กระดุมแบบน่ารักแต่มันก็แบบเก๋ๆไง
มันจะหนากว่า ซี ดีจีบวกนิดเดียวนะลูกค้าเอาจริงๆอ่ะก็ไม่ได้ต่างกันมากหรอกแต่ว่ามันจะมีตัวที่มันหนามาก
นี่สวยอะ สวยนะเนี่ย ไม่ได้ไม่ใช่ไม่ได้ไม่ได้หนามากนะ
ขึ้นมาหน่อยอีกเนี้ย
นี่อย่างนี้เลย
ในนี้
ใส่แล้วโซะ โซะ
ไม่ค่อยไม่ค่อยต่างจากซี
เฮ้ยน่ารักลูกค้า
ดี จีบวก
ใส่แล้วน่ารักกรุบกริบ
กรุบกรุบนี่เธอ
พารานี้พี่เปิ้ลอันนี้เราเคยพี่เปิ้ลเคยเปิดไหมคะ
พี่เคยเปิดนานมาแล้วเพราะว่าพี่ขายหมด
มีไหมอะ
สามเก้าจ้ะลูก
จำนวนตัวนะลูกค้าเดี๋ยวหนูนับให้
จำนวนประมาณห้าสิบหกสิบ
ประมาณ ห้าสิบหกสิบ ตัวลูกค้าตัวนี้น้ำหนักอยู่ที่ สี่สิบ กิโลนะคะ ใครที่ยังไม่เคยลองป้ายนี้หรือว่าเล่น ซี ดี จี บวก ซี ดี จี พัทอย่างเงี้ยกันอยู่แล้วเนาะแล้วก็ฝากกันอีกป้ายหนึ่งนะคะ
ซีดีเจเพชรได้หมด
เพราะว่าน้องน่ารักเหมือนกัน
ตัวนี้ น่ารักมาก
นี่
ตัวนี้น่ารักมาก อันนี้เหมือนผ้าคลิปเลย
ใส่แบบนี้ก็ได้ เก๋ๆ
โอ้ยน่ารัก ใส่ไปดงไปดอย
นี่ ลูกค้าความที่เป็นน้องแอปเปิลนะเขามีความแฟชั่นแล้วก็สีสันสวยงามอยู่แล้วนะคะ ใครที่
ใส่ปิ้ง
ตัวไหนเรียบก็จะมีแต่งกระดุม
กำลังหา item เนาะที่จะขายงานหน้าหนาวนะคะ
ใช่
หนูขออนุญาตฝากกันไว้อีกหนึ่ง
เตรียมเลยเตรียมเลย
สองพี่
ป้าย ซี จี เอช กับน้องแอปเปิล
ลูกค้างานหน้าหนาวเรามีแบบรายการแบบอิสบึมบึมนะเดี๋ยวปักหมุดให้แบบรวมๆให้เพราะว่ามันเยอะ
ใช่เยอะมาก ใช่เดี๋ยวปักหมุดให้
นี่
จริงๆ
จะทุกจะแทงถ้าจะทุกจะแทง
สรุปจะถูกจะแพงแดงไว้ก่อนเหรอ
ช่วงเนี้ยลูกค้าฝากติดตามนะ เพราะเรามีงานอัปเดตบ่อยๆ
ใช่
แบบว่า
ใช่แล้วเราก็
บางทีมันไม่แจ้งเตือนนะฝากบ้านไหน
แล้วเราก็
ยังไงยังไงยังไงลูก
เราก็จะมีของเข้าด้วย
หนูจะมีตู้ใหญ่เข้ามาอีก
แล้วก็เรา
ไปแล้ว
แล้ว
หนูจะ
ตู้ใหญ่
ขนทัพมาอีก
แล้วยังไงรู้ปะตู้ยังไม่มาเลยแต่ของขายหมดแล้ว
แล้วก็ช่วงนี้ไม่ค่อยซื้อนะ
จริง นี่คือลูกค้าหนูบอกเลยนะว่า รีบๆนะ ใครอยากได้อะไรทักสอบถามกันก่อนได้เลยเนาะ
รีบเลยนะฮะ
ลูกค้าต้องไวนะ
น้องแอปเปิลน่ะ
กำลังบาจี้อยู่
ห้ามด่าด้วย เพราะว่า
ใช่
เราบอกแล้วว่าตู้จะมาลูกค้าจองไปเลย
นี่ อุ้ยน่ารัก ตัวนี้คือแบบ
อันนี้เรียกอะไรนะ อีโพโพ
อีโพนี่
เออโพนี่วะ
โอ้ยสวยมาก
อันนี้ใส่ยังไงอ่ะมัน
สวยมากนี่ไง
ต้นผักเหรอเธอ
ไม่ใส่มือเข้าไปปั๊บ
เฮ้ยน่ารักนะน่ะ
มันคืออะไรวะ
อ่ะเนี่ยก็มา
ก็น่ารักนะน่ะ
นี่
ไหมพรมแฟชั่นเหรอคะ
ตัวนี้เป็น
อ่าใช่
อ่า
ค่ะเป็นผ่าหน้าค่ะลูกค้า
เนี่ย
เป็นผ่าหน้าคาร์ดิแกนผ้าหนา
สวยเนาะ
เฮ้ยน่ารักอยู่นะพี่เปิ้ล
นะ น่ารักแต่มันใส่ยังไง
โต
เอ้า
นั่นไงกระดุมเธอ
ดูสิ
มันเหมือนชุดผักกาดแก้วเหรอมันคืออะไร
เอ้ยเออน่ารักอ่ะ น่ารักอยู่
คนบ้าพี่
เดี๋ยวดิ
เอามาให้หนูใส่เลย แล้วก็บอกว่าชุดคนบ้า
ไม่ใช่จะบ้าเหรอมันเป็น
สวยสวย
น่า
สไตล์
สวย
รัก
น่ารัก
สไตล์เขา
เนี่ยลูกค้า
มันคือ มันเหมือนมันเป็นได้ทั้งแบบ
งานเปียก็มี
แขนแล้วก็
สไตล์เขาแบบนี้แหละ
เป็นแบบเปิดไหล่ก็ได้
ใช
เป็นแบบมีแขนก็ได้
่
เออ
สมมติว่าเราร้อนเราก็เปิดไป
จริง
เราหนาวก็
ต้องไปดูแบบ
อันนี้
คุมไป
งานที่หนูรีดแล้วในอัลบั้ม
ใช่
งานถ้ารีดแล้วหรือว่าปั่นฟูนะสวย
อันนี้ อันอันนี้ลูกค้ามันค่อนข้างมองยากเนาะทุกงานเลยที่
ยับ น่ารักอันนี้เดียวก็
เราเปิดมาในกระสอบกันอะมันยับไปหมดแม่
ใช่ยับ
พอเริ่มแบบทำฟงทำฟูปล่อยมันทิ้งตัวมันจะสวยมาก
ต่อไป Apple ไม่ต้องห่วง
ใช่
แฟชั่นและความหวานเจี๊ยบอะของเขาอะอยู่ในตัว
ทำถึงอยู่แล้วค่ะลูกค้า โอ้โหเธอหวานเจี๊ยบอะ
ใช่เธอดูตอนนี้ โอ้ ย
ดูตัวนี้ก่อน
ค่ะ
นอนม้วนนอนม้วน
ลูกค้าจะซื้อเยอะลูกค้าบอกได้เลยนะคะ
ใช่ค่ะ เพราะว่าเรามีเลทให้
รายการไหนที่ต้องการเยอะนะพี่บอกได้เลย
ดูดิ แม่คือมันสวยมากนะ
แจ้งกันมาเลย
สวยปะ
อย่ารอให้หนาวแล้วมาคว้าบางทีงานไม่ทัน
เพราะว่าอาจจะแพง เพราะว่าอะไรแม่พอของตอนนี้เรามีเยอะเนาะเราก็ปล่อยให้ในราคาน่ารักน่ารัก
ใช่ น่ารักน่ารัก
ส่งกันไปในน่ารักน่ารักให้เก็บกันไว้ก่อน แต่พอถึงหน้าหนาวอ่ะ
เธอป้ายมือหนึ่งมาว่ะ
มันเยอะเนาะของความต้องการมันเริ่มเยอะแล้วแต่ของมันน้อยลงอ่ะแม่
มือหนึ่ง ใช่ มือหนึ่ง
มันก็จะอาจจะราคาขึ้นนะ
แล้วก็จับสวย
โอ้ยตัวนี้หวานเจี๊ยบมันคือแบบว่ามันมีลวดลายนะแต่ว่าลวดลายลูกลูกค้ามันเป็นลวดลายแบบเบาๆอ่ะ
ดูสิ เฮ้ยน่ารักอ่ะมันน่ารักนะแต่ว่ามันต้องเห็น
มันเป็นสีอ่อนเนอะมันแนวสีแบบแบบเออน่ารัก
ใช่ ลูกค้าเนี่ยน้องเป็นลายปินปินนะเห็นไหมพี่พลมันเห็นไหมไอพี่โต้งมัน
เอาให้พี่ดูดูยัง
ดูไปแล้วมันส่งไปแล้ว
เห็นไหม
เห็นค่า
แต่แบบว่า
สีมันอ่อนไง
น้องน้องเป็นสีอ่อนๆนะ ตัวนี้ก็ขับผิวเวอร์
แนวแนวแบบ innocent อะใส่แล้วแบบว่า
จริง เฮ้ยจริงๆ อันเนี้ยใครเอาไปใส่ชุดกับนักศึกษานักเรียนอ่ะน่ารักมากเลยนะ
น่ารักมาก นักศึกษาเนาะ เธอฉันก็ชุดนักศึกษาว่ะไอ้ที่ปิ๊งปิ๊งอะ
ฮาบินเหรอฮาบินเหรอ
เรียกว่าอะไรวะที่เขาอ่านหนังสือแล้วที่มันมีนกเขาแมวด้วยอะ
พี่โต้ง
การ์ตูนภาพ
รู้ไหมครับ
แฮร์รี่พอตเตอร์
อ่ะถูกถูก
ก็คือ
ถูกถูกถูกนะครับ
ปิ๊งปิ๊งอ่ะ
ไปแต่ละทีนี้ยืนงงอะ
อันที่มันมีปิ๊งปิ๊งอ่ะ
ไปแต่ละทีนี้ยืนงงใน
คำใบ้ งงด้วย
ดงกล้วย
ถูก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 ต้อง
ไม่รู้จักชื่อแต่นึกออก
แต่ผลไม้ยังทำหัวชุกเลย
เออว่ะสมองเป็นอะไรวะลูกค้าแต่มันน่ารักมากเลยนะ
ยากอ่ะ น่ารักมาก
ต้องไปเช็คสมองจริงๆอะ
นี
นึก่ไม่ออก
สวยลายช่วยลายช่วย
อุ้ยอันนี้น่ารักอันนี้น่ารักอะเนี่ย
ใส่ยังไงวะ
ลูกค้านี่ของหนูเป็นเปียอุ้ยเปียแล้วก็คือกระดุมเป็นไอ้นี่ด้วย เป็นงานเปียแต่กระดุมเป็นเขาเรียกว่าอะไรหิน
เอ้า นี่ใส่
หายไป
อ่อนใช่ไหม
อ๋อนี่เจอแล้วนี่
อ่า ใช่
เปียกระดุมหินอ่อนค่ะ ลูกค้าน่ารักมา
เฮ้ยสวยกระเป๋าน่ารักมาก
ก
เอาตัวเนี้ย
ใช่เหรอ
เนี่ยสวมหัวจนหัวฟูไปหมดแล้วเนี่ย
ใส่นู่น ใส่เจเอ็นน่ะ
นี่แต่พอพอหนูใส่ปุ๊บบอกว่าอะไรชุดคนบ้า
ใช่
อุ้ยน่ารักอุ้ยข้างหลังข้างหลัง
หนูว่าอยู่แล้วบอก
นี่อันนี้อันนี้อันนี้คอ
เป็นลายอะไรอะ
ลายน่ารักมันเป็น
เรือ
ดูดิ
อันนี้คอทหารเรือ
ลายแบบกราฟิก
น่ารักมาก
ใช่พอใส่หุ่นนะลูกค้าจะเห็นทรงไง
ใช่พอพอเราใส่ก็จะเห็นว่ามันเป็นแบบไหนทรง
อาจิโกะอันนู้นนี่
ก็จะเห็นว่าหนูเต็มหรือหนูไม่เต็ม
ไม่ค่อย จริงๆ เสื้อผ้าลายเต็มแต่หนูว่าไม่ค่อยเต็ม
ไม่เต็ม อ่ะฉันติดกระดุมผิดว่ะ
เสื้อใช่คนอาจจะยัง
แม่หนูขี้เกียจแล้วหนูติดกระดุมกระดุมเบี้ยวแม่ดูให้มันเป็นทรงนะ
เออ
แต่มันน่ารัก
ช่วงนี้พอเริ่มหลัง
แกะลองใส่ดิ
หลังไลฟ์แล้วก็ร้อนๆนะแม่ต้องใช้ความคาดเดานะคะ ว่าเสื้อผ้าอาจจะเป็นแบบนี้
มันมีความ unique ของมันเราเอาแดบเอานี้ใส่คริสต์มาสทู ใส่กับกระโปรงขาวนะกระโปรงบอลลูนนี่ใส่คู่กับกระโปรงบอลลูนเป็นธีมคริสต์มาสได้เลยนะคะลูกค้าขาวแดงน่ารักมาก
เฮ้ยน่ารัก ดูดิ บลู เวียนี้ก็น่ารักนะแบบว่า
ติดกระดุม
จริงๆจริง ๆ แล้วอยู่ฮอกวอตส์อะ
แกะแล้วติดใหม่ที่ถูก
จริงๆอยู่ฮอกวอตส์
เดี๋ยวมันตก ฮอกวอตส์เออฮอกวอตส์
ดู หุยดูดิ
ใช่ไหม
หนาวมากประเทศไทย
แฮร์รี่พอตเตอร์ใช่ไหม
ใส่แล้วหนาวแบบหนาวแบบเหงื่อเต็ม
เออเดี๋ยวหนาวใส่ไปก่อนเดี๋ยวหนาวแน่
หนาวแน่เขาบอกว่าเขาบอกว่าวันนี้เขาบอกว่า
เนี่ย
อุ้ยกุดพี่กุดมา
กูจี้ลูกค้าในในเดือนนี้ไม่ใช่ในเดือนนี้ดิในปีนี้เขาบอ
ตายใช่เปล่า
ในปีนี้
กว่าจะหนาว
หนาวเหน็บ
หนูก็เชื่อว่าหนาวลูกค้าลองเปิดแอร์ดู
ฟันออกปากเนี่ยฟันออกปากนี่หนาวฟันออกปากมาแล้วลูกค้า
เอาบุหรี่มาก่อน
หนาวจริง
เอาบุหรี่มาก่อน
หนาวจริงหนาวจริง
หนาวจริง
เอาบุหรี่มาก่อน
เอามาเอาหนูจะเอาเสือหรือหนูจะเอาแมงกุจิลูก
ไม่เอาเลย
ไม่เอาเลยอุ้ย
นี่ค่ะลูกค้าน้องกูชีเบล
งูมันเลื้อยเข้ามาอยู่ที่เอว
สวยจึ้งเหมือนกันนะ อยู่ที่เอว
ตายโดนสิบ
โดนอีกแล้ว
เรียบร้อย แต่ว่าเมื่อกี้ก็ร้องหลบอยู่นะ
อันนี้ไม่เอาแล้วเสียเวลาตัวเล็กไม่ใช่หลังเรา
แม่ขอ เล่นไปเยอะแล้วขอบอกรหัสใหม่ ลูกค้ารหัสตัวนี้คือ
เออ
ซีจี
ซี จีเอชค่ะลูกค้าค่ะ
เอชนะคะลูกค้าพาราอยู่ที่ สามเก้าศูนย์ศูนย์
ใหม่มาก
ลูกรีวิวเหลือเพียง สามเจ็ดศูนย์ศูนย์ แม่ ใครอยากได้ดูงานแล้วชอบ เอฟ
เธอ
ได้เลย
ซี จี เอช มันเหมือนรหัสอะไรวะไอ้ที่สร้างหนังอะ
ไม่รู้อะเนี่ยพี่เปิ้ลหา
ที่สร้างหนังแฟนฉันอะ
หาอะไร
ซีจี
ให้เดาเดา
เอชหรอ
เนี่ย
ยากแล้ว
แขนสวยมาก
ที่เขาสร้างหนังอะ
เนี่ย
อ๋อ เสนออะไรวะเขาเรียกอะไรวะสนับสนุนโดยอะไรอย่างเงี้ยเหรอ
เออมัน มันคือหนังไทยภาพยนตร์ที่เขาสร้างอะมันคือ ซี จี เอชลูก
เท่าไหร่คะ
แม่พาราสามเก้าลูกรีวิวสาม
มันคือหนังของอะไร
อะไรพี่ไม่
เจ็ดศูนย์
หนังของอะไร
ขึ้น
ศูนย์รีบ เอฟได้ไหมขอร้อง
พี่โต้ง ลูกค้าช่วยหนูหน่อยสิ
แม่หนูขอร้อง เอฟ หน่อย
ไม่ใช่ขอร้องก่อนมันคืออะไรนะหนังอ่ะ
ซีจีเอช
มันคือของอะไร ซี จี เอช
ไม่รู้ เดี๋ยวหนูให้พี่ต้องค้นหาเดี๋ยวนี้เลย พี่ต้องคะรบกวนค้นหาให้หนูหน่อยค่ะ
มันรหัสเหมือนของเราปะ
ไม่งั้นพี่เปิ้ลจะถามอยู่
เออเพราะว่าหนูอะงง
ไม่ไปไหนเลย
อุ้ยแม่อันนี้สวยมาก
คืออะไรวะ
หนูรู้สึกว่ามันน่ารักอ่ะ
ฉันคุ้นอะ แล้วทำไมตัวนี้หุ่นห้าตัวตัวนี้หุ่นสามตัวเธอเป็นอะไร
เฮ้ย
มีมี
ลำเอียงเหรอ
ลูกค้าอันนี้เป็นน่าจะไซส์ประมาณ เอ็กซ์เอ็กซ์แอล
เดี๋ยวนั้นสวย
น่า
อุ้ยแต่
นะพี่
รัก
น่ารัก
มีเยอะนู้นน่ะ
เธอลูกค้าเราคนอ้วนก็มีทำไมเธอบูบี้เหรอ
มาก ไม่ใช่แต่มันสวยไง มันเป็นเหมือนแบบคนเขาเรียกอะไรสไตล์เหนือเหนือลูกค้า
นะ
พระเจ้า
เนี่ย
ใส่กัน
น่ารักมากแม่
ไม่พูดมาก
พารานะคะลูกใหม่สาม
ผมชอบกระดูกมัน
เอาเลยอืม
เก้าศูนย์ศูนย์ลูกรีวิว สามเจ็ดศูนย์ศูนย์ ใครรับสามารถแจ้งได้เลยเนาะ สินค้าตอนนี้มีเยอะไหมคะพี่
ไม่เยอะค่ะถามว่านั่นน่ะลูกค้าเกือบ
ไม่เยอะ รีบเอฟ
หกสิบลูก
เกือบสุดเกือบสุดฝ้านั่นน่ะ
ห้าสิบลูก
ไม่เยอะ
ของเรา
<laughs> นั่นคือไม่เยอะใช่ปะ
สูงเกือบสิบเมตรนะคะจากจากพื้นถึงหลังคานะลูกค้าค่ะ
แต่จะบอกว่าไม่ได้เยอะแต่แค่มันหนูตั้งแค่ลูกเดียวเองแม่
ไม่เยอะไม่เยอะ มีแค่นี้แค่นี้ จะบอกว่าลูกค้าค่ะตัวนี้ใครอยากได้เยอะนะลูกค้าสามารถสั่งได้ได้เลยนะเดี๋ยวเราทำ
ใช่
อันนี้นั้นนั้น
โปรให้นะคะ
ซื้อซื้อเยอะๆแล้วก็ม
อ่าแต่เราส่งลูกละสามร้อยอยู่แล้วนะอันนี้ยืน
ี ใช่พี่ตองลูก
อันนี้ไม่คันนะลูกค้าไม่คัน
ใช่ไม่คัน
น่ารักมันคือผ้านุ่ม
ประมาณกี่ตัวคะ
ประมาณเดี๋ยวหนูนับให้แต่ถ้าน่าจะคร่าวๆอ่ะประมาณห้าสิบหกสิบ
ไม่ถึงเจ็ดสิบอ่ะ
ใช่ค่ะลูกค้า
ตัวนี้มันจะต่างจาก ซี ดี จี บวกคือมันจะมี
ความหนานิดนึง
ผ้าบางตัวหนาขึ้นมากว่าซีดีจี
ใช่ความหนานิดนึง
บวกนิดนึงนะคะแต่ว่าบางตัวก็คือ ซี ดี จี บวกนั่นแหละเขาก็คือปนมาแต่เขาก็จะใส่หนาเพิ่มลงมาด้วยสำหรับลูกค้าที่จะแบบว่าไปเที่ยวเมืองนอกหรือว่าแบบขึ้นดอยแบบว่า
มันปนปนใช่ ใช่ น่ารักน่ารัก
อาจจะแบบเลขตัวเดียวอาจจะต้องใส่คือตัวเดียวแล้วจบเลยน่ารัก
ใช่
นะแล้วคือใส่แต่หนาข้างบนข้างล่างเปื่อยๆระบายอากาศได้นะคะลูลูกค้าน่ารัก
ใช่ ก็คือความน้องแอปเปิลเนาะลูกค้าจากคนที่เคยซื้อกันไปอยู่แล้วนะคะ
ไม่ต้องใส่ผมก็ได้คุณดอยอ่ะนี่
หนูบอกเลย
พอ
มันน่ารัก
ว่าน้องแฟชั่นทำถึงเหมือนเดิมค่ะลูกค้าพาราน่ารักแม่ใครอยาก
อุ้ย
F รีบ F เลยนะ เดี๋ยวถึงหน้าหนาวแล้วมันจะไม่มีของนะแม่
ใส่ตุ๊กตา
เออบางตัวมันก็ไม่ได้หนาแบบตึ๊บอะไรนะลูกค้าแต่มันน่ารัก
ใช่
แต่มันอบอุ่นดี
หนาแบบประมาณนะ
ทั้งหนาทั้งทั้ง
มันไม่ได้คันไม่ได้อะไรนะฮะ
บางก็มี
วอเสื้อผ้า
มันเอาแสงทะลุได้นะสู
ไหมพรมแขนสั้นมีไหมคะ
ประมาณอะ
แขนสั้นวันเสาร์นี้เจอกันไม่ใช่ไม่ใช่
แม่รอเลย หนูจะบอกเลยว่าฉ่ำ
วันอาทิตย์นี้เจอกันลูกค้าค่ะเอาตัวนี้กับ ซี จี เอช ค่ะลูกค้า
ไปค่ะ ไปดูงานใกล้ๆกันค่ะลูกค้า ซี จี เอช ตัวนี้นะคะพาราสามเก้าศูนย์ศูนย์ลูกรีวิวสามเจ็ดศูนย์ศูนย์ไปดูงานบาท
นี่ไม่ใช้ฟิลเตอร์เลยนะ
จริง
หวานมาก
ไม่ใช่ฟิลเตอร์เนี่ยดูจากหน้าแม่ค้าได้ยมมาก
ไม่ใช้ฟิลเตอร์ดำเลยเห็นไหม
นี่ค่ะลูกค้า
สวย อะไรอะไรอะไร
ดู สวยเจิ้ง
ตามตามปิ๊ก
โอ้ยนี่นะเขาบอกว่าเครื่องนี้ดำปิดปีลูก เดี๋ยวค่อยไปปรับแสงเอาเหรอ ไม่อันนี้มันมีเงาเธอเธออย่าบูบี้เขา
ปั๊มไม่คืนละ
แม่มันสวยอยู่นะ
ปั๊มไม่คืนละ
มันมีเงา
เดี๋ยวเจอกันหลังลงไลน์นะแม่ตัวนี้นะคะ
เออ
ซี จี เอช พาราสามเก้าศูนย์ลูกรีวิวสามเจ็ดศูนย์ศูนย์ค่ะ
อย่าว่าน้องน้องไม่ขับ เอ ที วี มา น้องไปล่องแพมา
ตามปี
ใช่ที่ไหนเราแสงมาลง อ่ะลูกค้าใครรับแจ้งได้เลยสำหรับ ซี จี เอช นะคะน้อง Apple ขอบคุณค่ะ อือหืออือหือ
อุ้ยกล้องในกล้องคือขาวมาก